สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่แหลมพรหมเทพกันค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันค่ะ
ไปกันเลย
ใช้กาคืน
หากถามว่าแลนด์มาร์คของภูเก็ตคือที่ไหน คำตอบของใครหลายๆ คนก็คือแหลมพรหมเทพนั่นเองครับ ว่ากันว่าใครที่มาเที่ยวภูเก็ตแล้วยังไม่ได้มาเที่ยวแหลมพรหมเทพ จุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองไทย ก็เหมือนยังมาไม่ถึงจังหวัดภูเก็ตครับ แหลมพรหมเทพนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลราไวย์ ซึ่งห่างจากตัวเมืองภูเก็ตประมาณ 19 กิโลเมตร ถือเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยที่สุดในประเทศไทย โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนธันวาคมจนถึงเดือนเมษายน ที่แสงสีทองจากดวงอาทิตย์ค่อยๆ ทอประกายสาดจับผืนทะเลดูเป็นประกายระยิบระยับ กลายเป็นภาพที่ประทับใจจนทำให้ภูเก็ตเป็นจุดหมายแห่งความทรงจำของทุกคนที่ได้มาเที่ยวที่นี่นั่นเองครับ
นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวแหลมพรหมเทพนะคะ ยังสามารถขึ้นมาชมประภาคารกาญจนาภิเษกได้ตรงนี้เลยค่ะ
ไปกันเลย
ประภาคารกาญจนาภิเษกเป็นประภาคารที่ชาวภูเก็ตและกองทัพเรือร่วมกันสร้างเพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เนื่องในปีกาญจนาภิเษกพุทธศักราช 2539 มีความสูง 50 เมตร หมายถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองราชย์ครบ 50 ปี เส้นผ่าศูนย์กลางฐานกว้าง 9 เมตร หมายถึงรัชกาลที่ 9 แห่งราชวงศ์จักรี แสงไฟของประภาคารมองเห็นได้ไกล 39 กิโลเมตร ซึ่งก็หมายถึงปีกาญจนาภิเษกพุทธศักราช 2539 โดยเหนือทางเข้าด้านหน้ามีตราสัญลักษณ์ปีกาญจนาภิเษกฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี ส่วนด้านข้างตราสัญลักษณ์ประทับธงชาติ สำหรับยอดของประภาคารแห่งนี้มีการออกแบบโดยการนำลักษณะสำคัญของตราสัญลักษณ์งานฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี มาประดิษฐานไว้ประกอบด้วย พานเครื่องสูงสองชั้นเป็นที่ตั้งดวงประทีป และภายในประภาคารนะคะ ยังมีการจัดแสดงนิทรรศการเรื่องราวต่างๆ เช่น ประวัติการสร้างประภาคาร การรักษาเวลามาตรฐาน และการแสดงเวลาที่ดวงอาทิตย์ขึ้นนั่นเองค่ะ ประภาคารกาญจนาภิเษกนะคะ เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น และนักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมฟรี อย่าลืมไปเที่ยวกันนะคะ
บ๊ายบาย